ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกทุกท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับพรานทือพี่น้องผม บ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ พรานทือพามาหยังบุนี่พี่น้องผม คืออยู่ซื่อๆ ก็สิมาปาเปียให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่แม่นเด้นี่พี่น้อง สุดเก่งของเพิ่นล่ะพี่น้องผม เป็นสุดเก่งของพรานทือเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางหนทางที่เฮาดันด้นมา ฝนตกพี่น้องผม ฟ้าฝนตกฝนลงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงฟ้าว่าพายุเข้า หิตง แตดสวด แล้วก็หิใหญ่ ผ่านไปแล้วก็เหลือพายุอีหยังล่ะพี่น้อง นี่ครับ บริเวณนี้เป็นบึงพี่น้องผม เป็นบึงแม่น้ำ เป็นบึงที่กินเนื้อที่หลายร้อยไร่เนาะพี่น้องเนาะ กินเนื้อที่หลายร้อยไร่ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมีพรานทือและอีสานบ้านข่อยเองเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมายาม ยามหยังเถอะพรานทือ เออ มองพี่น้อง โอ้ย ลืม อายปากนี่ หิตงแตดสวดแล้วก็หิใหญ่นี่ ผ้าป่วงพี่น้อง เบื้องหลังบ่มีผู้ใดเลย มีแต่บ่าวมีกับพรานทือสองท่านเท่านั้นเองพี่น้องผม มาเบิ่งว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันครับพี่น้องผม พรานทือว่าแต่เก่าบ่พลาดแล้วว่าซั่น บ่พลาดจังใดนั่น เฮามาลุ้นกัน ไปเยี่ยมชมบรรยากาศทางลุ่มกันก่อนเฮาพี่น้อง เรือก็บ่ทันมีพี่น้องเอ้ย เรือก็บ่ทันมี มันก็เฮ็ดหยังยากบ่ได้ สิลงไปนำกันกับพรานทือก็ลำบาก ลำบาก ช่วงมื้อนี้ตรงกับวันที่เท่าใดพรานทือ 13 บ่ วันที่ 13 ตุลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 13 ตุลาคม คุณน่ะหญ้าก็ได้เป็นตาเอาควายลงดีคือหยังนี่พี่น้อง หญ้าบึงตะกี้ลำต่ำเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ไอ้นี่พรานทืออยู่ทางพุ้น ไปแล้วพี่น้องผม พรานทือว่าคันมายามสวยกว่านี้บ่ได้ว่าซั่น มันสิมีพายุเข้าอีก ฝนสิตก มันสิถ่ายทำบ่ได้ สุดเก่งมาพร้อมแล้วพี่น้อง สุดเก่งมาพร้อมแล้ว ยิ้มเปื่อยๆ ลงไปหมานเด้อ อย่าว่าบ่หมานเด้อ อย่าให้บ่าวมีถืกตัดพี่ตะน้องเพิ่นหุ้มเลยเด้อพรานทือเอ้ย ไปแล้วพี่น้องผม พู้น ถิ่มห่วงยางเพิ่นลงไปแล้ว ไป บ่หมานก็มายามอีกกลางเว็นก็ได้ ตัวฝนมันมาอยู่ ถ้าลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็คือมีมอเตอร์ไซค์มาทางพุ้นอยู่ล่ะ มายามคือกันบ่นั่นก็ได้ มันๆ พรานทือ มันๆ อิหยัง บ้วยยกขึ้นก็ถืกโลดบ่ มันคือสิโพดแท้พี่น้องเอ้ย ว่ามันยกขึ้นก็ถืกโลด อิหยังอีก ปอกแปกแฮงบ่ทันมาอยู่ สิได้เฮ็ดคลิปหนึ่งแจ้งพี่น้องสมาชิกเฮาอยู่พี่น้อง เป็นสิ่งที่บ่าวมีเสียดายเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับไอ้บักหมอกแล้วก็ปอกแปกเฮานี่ล่ะพี่น้องผม ได้หายออกจากบ้านไป 2 มื้อแล้ว บ่กลับมาเลย ย้านเสียงกระโพกกับเสียงบั้งไฟผุ เนื่องในมื้อออกพรรษา บุญกฐินพี่น้อง เขาเจ้าจูดบั้งไฟผุกับกระโพกแล้ว ปอกแปกเสียไปเลยพี่น้องเอ้ย บักหมอกเฮา เดี๋ยวสิได้เฮ็ดคลิปอธิบายพี่น้องได้เบิ่งอยู่ แล้วก็เฮ็ดคลิปนำหาเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ โอ้ย เอาละข่อย นี่ละคันซื้อแนวกินไว้ก่อนมันเป็นแนวนี้
โอ้ย มันมีหยังอยู่ตัวเด้
เดี๋ยวมันสิคอยถืกไปแล้วนะ บ่ามีมายามใดบ่ได้พ้อตัวยามนั้น มันสิบ่เกินไปบ่วะ บรรยากาศสดๆ พี่น้องผม บรรยากาศสดๆ ทางยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ หมอกหลายหมอกจัด แล้วก็หมอกหลายหมอกจัดบ่พอ แล้วก็ฝนก็สิตกอีก เหลียวไปทางพุ้นมีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย มีแต่หมอก พุ้นนะ ว่าสิ โอ้ย เลียเนาะพี่น้องเอ้ย มีเลียจักลำลงไปบู่นำกัน โตใดโตนั่นจังซี้นะ บ่ามีว่า มันคือความคักแท้ เรียกก็คือจังบ่ถืกเนาะ พี่น้องผม บรรยากาศเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทางท้องฟ้ามืดครึ้ม มันมืดครึ้มของทางยโสธรเฮาพี้ล่ะพี่น้องผม เพิ่นว่าพายุเข้าเด้ พรานทือก็อยู่บักไกลเด้พี่น้อง นี่บ่ามีซูมเข้ามาซื่อๆ เอา ถือว่าเฮามาเอาบรรยากาศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาอยากหากินทางภาคอีสานพี่น้องผม เป็นวิถีทางการทำมาหากินของคนอีสานเฮา บุ้ย นกแหม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มันวะ พุ้นน่ะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอา เดี๋ยวสักครู่ให้พรานทือยามไปจักคราวก่อนพี่น้อง เห็นตัวใดเฮาก็ยังถ่ายตัวนั้นเอา แบบนี้บ่ไว้ใจสิขาดพี่น้องผม บ่มีจักตัวเลย เออ นกพี่น้องผม นกอีหยังก็มาตัวใหญ่แท้ ขัวมึงเด้เนาะ เอาลง โอ้ย เอากระโพกมานำพี่น้องเอ้ย โยนเข้าไปเฮิบจักบาทหนึ่งคือสิ เบื้องหน้าพี่น้องผม ลงแล้วตัวหนึ่ง เอาพรานทือไปไสล่ะพี่น้อง โอ้ ลี้อยู่แจนี่ ลี้อยู่แจนี่ ยังบ่ทันประสบความสำเร็จจักโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หัวอากอากอยู่ผู้เดียวพุ้น ส่วนบ่าวมีมาอย่างดีเด้มื้อนี้ บ่แม่นบ่าวมีมาจอบ ส่วนมาตัว มาสร้างว่าแท้พี่น้องผม บ่ทันได้จักโตอยู่ โอ้ ตาย เฮ็ดจั่งใดน้อชีวิตข่อยบาดนี้ โอ้ย ตาย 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 พี่น้องเอ้ย เอา ถ้าเบิ่งตอนขึ้นมาทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่เป็นหยัง เฮามีแนวอยากแนวกินสู่พี่สู่น้องแน่นอนล่ะพี่น้องผม แต่ว่าคลิปนี้บ่ลงบ่ได้พี่น้องผม ดันด้นทางป่ามานำกันขนาดนี้ บุป่าบุดงมา กางมองให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แล้วก็มายามเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเด้ ปลาหยัง ปลาหยัง <laughs> เอาได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องผม ได้ตัวหนึ่งแล้ว คาดหวังว่ามันสิถืกไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ โอ้ย นอนๆๆๆ สักไข่ให้เรามาผู้เดียว ลุ้นนำกันพี่น้อง เพิ่นยกมองขึ้นตอนใด เฮาก็ได้ลุ้นตอนนั้นแหละ แต่ว่ามันบ่มีปลานี่แหละ มองมันขึ้นหลาย นะ เวลาว่างๆ พาพี่พาน้องย่างลงป่าทางนี้ก่อนพี่น้องผม มันมีหยังให้เฮาเบิ่งบ่ เป็นตาได้มาใส่ตุ่มใส่ลั่นบ่พี่น้องผม โอ้ เป็นดิน เป็นตาใส่ตุ่มดีแท้ ทางลงนาพี่น้อง ทางลงนาเขาเจ้า เข้ากะม่านเบิดแล้วพี่น้อง พร้อมถอกเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากะม่านเบิดแล้ว เป็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ทางยโสธรพี่น้องผม เบิ่งเอา ทางหลังเฮาเป็นหนองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบึง ทางพี้เป็นป่าเขาพี่น้องผม นาเขาเจ้าเด้ล่ะ สิว่าเฮามาลักอีหยังอยู่บ่ ไปพี่น้องผม ขึ้นไปคือเก่า โอ้ย เราบ่มีหยังเลยเนาะ เห็ดปวกก็บ่เกิด เอา บ่าวมีคิดออกแล้วพี่น้องผม กันตายกันเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เหมือนเดิมคือเก่า จำเป็นต้องเอาไว้ก่อนพี่น้อง เกิดพรานทือบ่ได้อีหยังขึ้นมาเลยนี่ซวยเด้พี่น้องผม เอา เด็ดไว้ กันเหนียวกันตายพี่น้องเอ้ย พี่น้องฮู้อยู่แล้วว่ามันคือหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอามา เหยาะงายอดนี่ก็ได้ คนก็เด็ดเอาคือกันบ่แม่นแต่เฮา ให้พี่น้องได้หุ่มแท้ มาหาปลาได้ผักขี้เหล็ก เอ้ย อยู่ไสแน่ละเย็นนี่ คนก็เอาคือกันเด้ บ่แม่นแต่บ่าวมีเด้เดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องยอดมัน เอา เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตหาเด็ดเอาจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ หาเด็ดเอาจักคราวก่อน เผลอแป๊บเดียวพี่น้องผม เผลอแป๊บเดียว เพิ่นไปฮอดพี้แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ใส่ล่ะ ฮอดพี้แล้วพี่น้องผม บ่าวมีมาอาศัยมานำซื่อๆเด้อ บ่ได้ว่าสิมายามมองนำเด้อ พรานทือ บ่าวมีก็มีธุระธุรังของบ่าวมี บ่ได้ตั้งใจมา อย่าว่ากัน พุ้นละพี่น้องเอ้ย ยกไวๆอยู่ ยก เสียงนก ยกมองเป่าดีเด้นี่ เป็นได บ่มีจักตัวบ่พรานทือ ไปเรื่อยๆพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ พรานทือบอกใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ อดทนถ่ากันจักครู่ คือล้างมือแล้วเนาะ บาดเป็นตาบ่าวมีบ่ดีใจแท้เนาะหั่นนี่ หัวอากๆอยู่พี่น้องผม ดังที่ฮู้กันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง คันบ่เอากะติด คันบ่เอากะขี้ร้ายอยู่เลยว่าพ้อของดีปานนี้แหม พุ้นน่ะ เอาซะสันตัวล่ะ นี่ เด็ดเอา นี่ พราน แม่นบ่เด็ดพรานทือก็คือสิเด็ดอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอ้ย พรานทือเอ้ย ติดหนี้บ่าวมีได้เจ้ามื้อนี้ เด็ด อู้ ยอดนั่นงามพี่น้อง ฮะ ได้หลายแล้วบ่เย็น เอ้า ห่วยพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้บ่ทันมีความหมายบ่ <laughs> เดี๋ยว ใส่ พี่น้องผม โอ้ ย้อนบ่าวมีมานำตัวนี่แหมพี่น้องผม นี่ละ คันบ่าวมีบ่มาก็อาจสิบ่ประสบความสำเร็จปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องให้เข้าใจว่าบ่าวมีเป็นตัวหมานของพรานทือพี่น้องเอ้ย ไป รอดตายละบาดนี้บ่าวมี เก็บฟรีพี่น้อง ว่าเป็นเพิ่นสิบ่ได้ ข้าไปเก็บบ่ขี้เหล็ก <laughs> เดี๋ยวเฮายังมาเบิ่งกันว่าเพิ่นได้หน่อยได้หลาย ให้เพิ่นขึ้นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เบื้องลุ่มเบื้องล่างของเฮาไป พรานทือขึ้นมาแล้วพี่น้องผม ยกอีกจักบาทดู ยกเฮ็ดภาพงามๆ ดู เบ้ย พี่น้อง เท่ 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 เท่บ่บอกไผเลยพี่น้องเอ้ย งานนี้ โอ้โห อุ้ย ดีปลา ดีปลา ของมักพี่น้องผม ทอแขนเลย ปลาคอถือมันก็คงแม่น โอ้ ไป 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 ขึ้นไป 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 ไป ขึ้นมา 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 มาพี่น้องผม มา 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 เออ ซึ่งเป็นปลาแนวนี้ อ่ะ ถิ่มลงพี่น้อง เฮ้ย บ่ขี้ร้าย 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 แล้วง่ายพี่น้องผม เทลง ขออนุญาตเทลงก่อนพี่น้อง โอ้ อุ้ย ปลาไข่ ปลากระแยง ยังเป็นๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังเป็นๆ อยู่พี่น้องผม หายใจแวบๆ อยู่ ส่วนนี้ของดีพี่น้อง ปลาบู่บ่พี่อ้าย บ่ทันตายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันตายทีเดียวเชียวละ แล้วก็มีปลากา ปลาคอใหญ่พี่น้องผม ปลาคอใหญ่ก็มี อันนี้บ่ทัน ยังสดอยู่เนาะพรานทือเนาะ ยังสดอยู่ ปลาดุก ปลาดุกสอง ปลาดุกสอง ปลาขาวอีไทยหนึ่ง เป็นจังไดล่ะพี่น้อง เอา เห็นกันไปเต็มๆ พี่น้องผม ห่วย พี่บู อยู่ดีๆ เดี๋ยวบ่ขังเด้ จัดการเด้ นี่ล่ะพี่น้องผม ผลงานของพรานทือเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม โอ้ย รอดตาย รอดตายพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ยามมองเด็ดๆ กับพรานทือ ที่เรียกว่าคันบ่ได้บ่าวมีว่าสิเฮ็ดจังซี่ นี่พี่น้องผม เตรียมไว้แล้วพรานทือบ่ต้องห่วง ยอดขี้เหล็กกำบักใหญ่พี่น้องผม ว่าเที่ยบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เที่ยบ่ได้หยัง แต่ว่าพรานทือได้อยู่ รอดตายพี่น้อง รอดตาย ที่แรกว่าสิโม่เม่ว่ามานำเก็บผักขี้เหล็กซั่นเด้ เดี๋ยวนี้ได้อยู่พี่น้องผม ได้อยู่ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ได้ก็เอาเนี้ยผักขี้เหล็ก
เอาตัว